เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็น เอส เอ็ม เอส ข่าวด่วน Newsplus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใครเจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ เอส เอ็ม เอส ข่าวบันเทิง Newsplus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน สมัครคลิปฮอตนิวบุฟเฟ่กดดอกจัน สี่สองหก สี่แปดสอง สองสี่สี่หนึ่งหนึ่ง สมัครคลิปสตาร์พัทบุฟเฟ่กดดอกจัน สี่สองหก สี่แปดสอง สามสามสามหนึ่งหนึ่ง เฉพาะเครือข่าย เอ เอ เอส
นี่เป็นไงครับมาร่วมทำ ช็อกโกแลตกับเขา
ก็สนุกดีครับไม่เคยทำมาก่อนนะฮะแล้วก็ มันก็ยากก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะเราก็รู้วิธีว่าเออเวลากล่องเขาก็ทำเขาก็มีวิธีแบบว่าเหมือนเอากาวมาติดแต่เป็นกาวช็อกโกแลตแล้วก็มีสเปรย์ที่แบบเกิดมาเพิ่งเคยรู้ว่าพอฉีดแล้วช็อกโกแลตมันจะต่อกันได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็สนุกดีครับก็เป็นเป็นน่ารักน่ารักไม่มีอะไรมาก
ครับมาทำ
เมื่อกี้เหมือน พี่ก็บอกว่าพี่ป้องทำเละเลย
ไม่ก็ทำเป็นกล่องเลยแล้วก็มันก็บิดบิดบิดนิดหน่อยนะมันเป็นสไตล์ครับนี่ไม่เชฟเชฟจากสิงคโปร์บอกว่าดีแล้วเพราะว่าทุกเราให้ใครเขาจะได้รู้ว่าเราแบบทำเองไม่ได้ไปซื้อมานี่อะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ดูแบบว่าเป็นสไตล์ของเรา
ตั้งใจจะมีทำให้น้องแก้วพิเศษไหมคะ
<laughs> คงไม่ได้คิดเลยนะก็ ซื้อเขาดีกว่าง่ายกว่า <laughs> ว่าปลายปีเขามีออกแค่ห้าร้อยชิ้นเองใช่ไหมแล้วสวยด้วยนะฮะแล้วก็ สวยก็เราทำแน่นอนเออน่าจะดีกว่า
เห็นว่าช่วงนี้ดูข่าวแบบว่าเริ่มเงียบๆไปสองคนไม่ค่อยแบบเป็นข่าวเป็นคราวเท่าไหร่พี่ป้องเพราะอะไรครับเพราะว่าแบบมีเก็บตัวหรือว่าผู้ใหญ่สั่งอะไรอย่างนี้ป่ะครับ
เพราะว่าผมใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมเลยไปไหนมาไหนปกติแต่ว่า ช่วงแรกอาจจะแบบว่า งงคนคงงงนะแบบว่าตื่นเต้นยังเหินอยู่มั้งครับเอ๊ะมาได้ยังไงคุยกันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอผ่านเวลามามันก็เหมือนเดิมคือเราทำตัวเหมือนเดิมเนี่ยคนคงเริ่มรู้เริ่มชินแล้วคงไม่ตื่นเต้นแล้วมั้งครับ
ความรักเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงบ้าง
มันก็เรื่อยๆคบกันนานขึ้นก็มันก็มีหมดนะครับอารมณ์ดีดีกันทะเลาะกันมีหมดทุกอารมณ์เลยครับอืมแต่ก็ถือว่าถ้านานขึ้นมันก็ มันก็น่าจะดีขึ้นนะรู้อะไรจากอะไรกันมากขึ้นอะไรเงี้ย
เท่าที่ดูตอนนี้โอเคมาก
ก็โอเคอยู่ครับอืม
ได้ได้มีแบบว่าไปหาคุณแม่อะไรอย่างงี้
จริงๆก็หามันประจำอยู่แล้วนะเพราะว่าตั้งแต่รู้จักแรกๆเขาเขายังเด็กใช่ไหมฮะแล้วก็ไปไหนมาไหนก็บอกอะไรเงี้ยแล้วก็ไปรับไปเลิฟก็เจอกันบ่อยอะไรเงี้ยครับก็ ก็เป็นปกติอย่างที่บอกจริงๆทำทำเหมือนเดิมเลยแต่ว่า คนคงเริ่มชินแล้วมั้ง
กี่ปีแล้วนะพี่ป้อง
อุ้ย กี่ปี <laughs> ปีแล้วเหรอปีนี้ปีแล้วมั้งครับปีหน่อยๆแล้วมั้งครับเร็วเหมือนกันนะครับ
นิดๆใช่ไหม วางแผนอะไรไปบ้างอนาคตไกลๆเลยบ้างไหมครับ
ไกลๆเลยเหรอคงเป็นแผนเรื่องงานเลยเนาะ <laughs> เพราะยังแบบ น้องอายุยี่สิบใครจะไปคิดเรื่องแต่งงานใช่ไหมฮะก็ก็ทำงานกันไปก่อนตั้งใจทำงานกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงค่อยว่ากัน
อืมพี่ป้องขาถามถึงภาพหลุดล่าสุดมีปาปาปารัสซี่แอบแชะภาพตอนพี่ป้องไปเดินห้างกับผู้ชายได้อืม
ปกติมากครับเพราะว่าผมเพื่อนผู้ชายเพียบนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็ไปเดินกันบ่อยอยู่แล้ว
ค่ะ
จริงๆก่อนที่จะมีข่าวน้องจะโดนอยู่แล้วว่าอุ้ยเกย์เหรออะไรนู่นนี่นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็เป็นเพื่อนครับผมจบโรงเรียนชายล้วนจบทะเบียนเงี้ยก็เพื่อนผู้ชายเติมเป็นเรื่องปกติมากครับแล้วผมไปจับมือซบเออเนี่ยค่อยมาเขินละ
อืม
<laughs> ครับ
เดี๋ยวถามนี้ ช่วงนี้มีแผนไปจีนบ้างไหม
มีครับก็มีเรื่อยๆนะเดี๋ยวมีไปทีพฤศจิกาตอนแรกไปตุลาเขาเลื่อนก็เป็นงานไปออกราย การไปโชว์จะไม่อยากใช้คำว่าโชว์ตัวอะไรก็เหมือนไปไปพบปะแฟนคลับอะไรปกติอะไรเงี้ยครับ
พวกแฟนคลับที่นั่น แอบถามนิดนึงมีผลไหมครับตอนนี้ว่าเฮ้ยเราต้องงดไม่ไปญี่ปุ่นไปอะไรด้วยเหมือนมาริโออะไรเงี้ยร่วมกัน
ไม่มีผลนะเพราะว่าผมว่าเคยผมว่าผมก็รู้จากข่าวกันไม่คิดแต่คือแฟนจีนผมเคยโดนเหมือนกันเคสนี้แต่ผมโดนเคสที่ผมใช้ Twitter ใช่ไหมผมเห็นท่านดาไลลามะทวิตคำคมมาคำคมอะไรที่ผมจำไม่ได้คือไม่คำคมหรือคำพูดเท่ๆที่เราเราคิดว่ามันเท่อะไรเงี้ยเราก็รีทวิตปกติ แล้วนั่นแหละครับก็โดนแบบว่าแฟนจีนแบบมันใส่มาด่าแบบว่าไม่ถึงกระด่าก็เหมือนว่าทำไมแบบไม่รู้เหรอว่าแบบ เหมือนเหมือนทางทิเบตเหมือนที่จีนเคยไปรบบุกกับเขาอะแล้วก็มีเรื่องมีราวกันทางการเมืองก็เกินตัวเรานะเราก็อ้าว <laughs> คือเราไม่ได้คิดอะไรเราแค่คิดว่าคำพูดท่านมันมันสละสลวยดีก็แค่รีทวิตธรรมดา ก็เลยจริงๆผมก็ไม่อยากจะลบนะแต่ว่าสุดท้ายก็ลบไปตัดปัญหาไม่มีอะไรก็จบไม่มีอะไรแฟนจีนก็โอเคเข้าใจนี่อะไรอย่างเงี้ยคือทางนู้นอย่างที่มาริโอก็บอกว่ามันค่อนข้างจะละเอียดอ่อนมากนะครับบางทีคือแค่ไปเที่ยวญี่ปุ่นใครจะคิดว่าผิดอะไรเงี้ยใช่ไหมก็เห็นใจน้องนะครับแล้วก็ ล่าสุดไปกับมาริโอมาที่จีนเนี่ยไปด้วยกันไปรับรางวัลด้วยกันก็ ก็แฟนก็ยังก็ยังโอเคอยู่นะครับก็ยังปกติอยู่แต่อย่างที่บอกว่าบางทีรายละเอียดมันเยอะบางทีเราทำไป รู้เท่าไม่ถึงการหรือแบบ คือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไร feel ของทางการเมืองของพวกเขามันรุนแรงของเราเยอะอะไรอย่างเงี้ยว่าอย่างเขากับญี่ปุ่นอย่างเขากับเกาหลีอย่างมันมีเรื่องมีราวกันเราก็ไม่ได้รู้ลึกถึงขั้นนั้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างผมไปทวิตอย่างที่บอกผมถ้าอะไรอะไรมายังแบบโอ้อะไรเนี่ย <laughs> มาเต็มเลย
งดเลยไหมครับช่วงนี้งดทัวร์ปลาดิบไหมครับ
ไม่มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้แพลนอยู่แล้ว
ไป
ย้อนถามอีกนิดนึงที่มีภาพหลุดกับผู้ชายอะไรเงี้ยน้องน้องแก้วกลัวตัวน้องแก้วจะเข้าใจผิดไหม
ไม่กลัวเลยครับอยู่ผู้ชายถ้าอยู่ผู้หญิงเนี่ยกลัว
เออ
แล้วอยู่ผู้ชายเขารู้อยู่แล้วผมเพื่อนเยอะแล้วเพื่อนผมเขาก็รู้จัก
อืม
รู้จักแทบจะทั้งนั้นเลยเงี้ย
ค่ะแบบนี้ไปเดินที่ไหนต้องระวังไหมคะแบบเดี๋ยวถ่ายนู่นทีถ่ายนี่ทีอะไร
ปกติเหมือนเดิมอย่างที่บอกใช้ชีวิตเหมือนเดิมตั้งแต่แรกจนถึงทุกวันนี้นะครับก็มันก็เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะฮะไม่ได้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรครับ